น้องเป็นผู้ใดเอาน้ำพี่น้องฟังน้ำพี่น้องเด้อ พูดจุดนี้
ค่ะ
ไปหาอันนี้ก่อน
คือขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่น้องค่ะ ฝากฝากน้ำแน่เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ฝากฝากจุนนี่น้ำแน่นะคะ ขอเป็นลูกความบ้านในเด้อค่ะเป็นหวานความสวน
ถามด้วยว่าแฟ้มโตเกียวอยู่ไหน
<laughs> ฝากน้ำแน่ค่ะล่ำสิ่งกับไปอยู่ค่ะ พี่น้องค่ะ
ซี่อะไรลูกมันเราทำเส้นกว่าหลายผมหยิบให้
ส่งพ้องมากขอบคุณค่ะ
ผมดูแบบเส้นอะไร
ขอบคุณแม่ๆนะคะ ฝากแม่ๆเอ็นดูหนูแน่เด้
บอกเป็นโลโก้โตเกียว
อ <laughs>
เป็นแบบอันที่เราต้องไปด้วยหนาเนาะอันนี้ อันนี้มัน
อืมขอบคุณนะคะ
ด้วยส่วนอันนี้ด้วย
ถึงสีไพลอยขอบคุณหลายๆค่ะ พี่น้องค่ะ
เนาะ
เราอยู่
เดี๋ยวถ้าจังใดกับ
สัญญาศิลปิน
พี่น้องผู้ใดอยากจ้างจ้างจ้างผ่านค่ายได้เลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
ของเราไม่มีไง ปกติจะมีโตเกียว ขอไม่ทันชน
ฟังเพลงแล้ว
โอ้ยอันนี้ของบริษัทตัวนี้
เพิ่นเพิ่นบอกว่าฟังเพลงแล้วบ่จะคืนวันผู้ลังคนเด้อ
ว้ายไม่ค่ะ มา ถ่ายรูปถ่ายรูปเอาโลโก้โตเกียวด้วย จัดการ โทรศัพท์เด้อ แสดงความลิงลีด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ
เอาถ่ายไปก่อนแล้วจะไปเอกสารเขาจะไปเหตุกันเนาะ ติดบอกอีก อ่า ใครได้ห้ามห้าม ห้ามอ้วน เห็นโลโก้บอเห็นโตเกียวบอเยอะมาอีก
พ่อไก่ พ่อครับ หนึ่งสองสาม ทำให้เป็นกวางก่อน หนึ่งสองสาม ครับผม
อะไรคิดไปได้วันนี้ เด้อ
หนึ่งสองสาม
ยินดีต้อนรับด้วยนะครับผมกับครูจูนนี่โตเกียวมิวสิกนะครับศิลปินสาว อายุบานีมากมากฮอดตอนแรกเจนนี่เป็นผู้เอื้อยยังกมูเด้เจนนี่เท่าไหร่ก่อนยี่สิบแปดก่อน
เนี่ย ประมาณเกือบสามสิบแล้วครับ
ยี่สิบแปดใช่ไหมครูจูนนี่เป็นรุ่นพี่นะครูจูนนี่ยี่สิบเก้า
เกือบเลย เท่าไหร่ครับ โอ
เออ้เป็นรุ่นพี่แล้วมาทีหลังเราเป็นรุ่นพี่งงเอองงหลายยินดีต้อนรับด้วยนะครับผมสำหรับศิลปินท่านใหม่วันนี้เซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการแล้วแล้วก็เข้าสู่บ้านโตเกียว หลังนี้ต่อไปนี้ก็จะ วุ่นวายไปกว่านี้อีกนะครับฝากแม่ๆบ้านเฮาติดตามพูดจูนนี่น้ำเดี๋ยวเพจอะไรยังไงเขาจะมาโพสต์แชร์กันเนาะนะครับผมกับผลงานอันนี้มาสายล้ำสิ่งเด้อจะไปล้ำสิ่งล้ำยาอย่างเดียวพี่น้องหาวอย่างเดียวนะครับผมจะพอเป็นแบบวาไรตี้อินดี้สติงไม่ไปจะไปล้ำซิ่งยาวๆถ้าโตเกียวมิวสิกอยากจ้างแบบสายล้ำซิ่งต้องครูจูนนี่เท่านั้นนะครับผมบอกได้ว่า เตรียมตัวเตรียมกระเป๋าตังค์ไว้พี่น้อง งานว่างานบวชงานสวดกินดอง โตเกียวมิวสิกล่ำซิ่งกับมี่ไข่ทางอีกหนึ่งทางเลือกไปเบิร์ดพี่น้องเพราะว่าอย่างที่เขาพับได้แล้วไง
เลือด
ศิลปินที่เราเขาซุ่มหลอกมารับนั้นเขาพับบ่ได้รับงานบ่ได้ใจที่ขาด
แอบ เขาก็ได้ อายุบอ
บางอันยูรีรับมัวกับเขาบ่ได้ซี่แกมกับเขาบ่ได้ใจที่ขาดน้ำฝากพี่น้องติดตามแน่กับคู่จูนนี่เขาเขาเข้าดูสิ่งในมือนี่พี่แน่แน่ได้เขาค่ายอย่างเป็นทางการแล้ว
ที่เขาก็ได้
ค่ะขอบคุณพี่น้องนะคะขอบคุณบอสนะคะตื่นเต้นแห้งค่ะแล้วก็ดีใจสุดๆค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณความรักความเมตตาที่มอบให้ตลอดเวลาค่ะขอให้รักน้อยๆแต่รักนานๆนะคะขอบคุณค่ะ
เลิศดีใจด้วยนะครับผมก็มาอยู่ที่นี่ก็ไม่มีอะไรหรอกนอกจากตั้งใจทำงานครูเรื่องเสียงไม่ไม่ห่วงหรอกเออเรื่องห่วงเรื่อง ต่อไปนี้มาอยู่ที่มันแสงสว่างมากขึ้นอาจจะมี เรื่องราวที่มันมากขึ้น อยู่กับคนเยอะมากความเพราะฉะนั้นแล้ว ให้ครูแบบจดจำวันแรกที่แบบครูมาอยู่ที่นี่ นอกจากครูชินจังแล้วก็มีครูจูนนี่นะฮะ
อ๋อสองคู่เลย
สอง สองครูตอนนี้พอดีเปิดโรงเรียนเปิดโรงเรียนได้บ่นี่
เปิดได้เลยครับคู่คู่ผู้ชายผู้หญิงพอ
ซุปซี่แกมขึ้นยัง ออกจากโรงเรียนสรุปมาเรียนอยู่นี่แหละโตเกียวจะเปิดโรงเรียนแล้ว
ต้องรอพอนะคะบอสไปเรียน
คอยไปเรียนบอกก่อนเนาะอืม
บอค่ะ
นั่นแหละก็มาอยู่ที่นี่มันจะเป็นแบบนี้คือเราอยู่กับค่ายเพลงไม่ใช่ค่ายเพลงที่ สงบเสงี่ยมค่ายเพลงเราเป็นค่ายเพลงที่แบบเอิกกระลือในเรื่องของโซเชียลมีเดีย ต้องรับต่อไปนี้จะมีแรงกระแทกที่มากขึ้นแต่เราไม่ต้องสนใจ
โดย
ค่ะ
เราทำงานอย่างเดียวถ้าพี่น้องเนาะฝากติดตามเนเดอร์
มืออื่นเพิ่นไปน้ำบ่ครับมืออื่นน่ะอยู่ถึงผู้พานผุนน่ะอยู่อันกุดป่า
ฝาก
กุดป่า ทั้งคู่บ่ได้อยู่ใกล้บ้านมันไหน
เพิ่นอยู่อำเภอคุณครูอยู่อำเภอไหน
อำเภอวานอนค่ะ
โอ้ยใกล้ๆครับแค่ปลายจมูก
อื ม เออจังมากันจังอัปเดตกันจังจังอันอัปเดตผ่านไลน์ผู้จัดการเนาะฝากพี่น้องติดตามน้ำครูจูนนี่โตเกียวมิวสิกมาสายหมอลำจ๋าโดยตรงมาได้ยินเสียงกันเนาะอาจจะไม่ได้ไปกับจะไม่ได้ไปกับค่ายนะจะไปกับยูจะไปกับยูริอยู่อยู่อยู่ในหมวดหมู่กับยูรินะครับพี่น้องยูริมีหมู่แล้วเพราะยูริมันเหงามาหลายเดือนแล้ว
ค่ะ
แม่นครับ
มันไปผู้เดียวลองลองลองหลายเดือนแล้วอืมวันนี้ครูจูนนี่ก็สิมีอ่าครูขาแล้ว
แม่น
ครูกีตาร์อีกคน กีตาร์เท่ากว่ามูครับนะ
ไว้
กีตาร์สามเท่าไหร่สามสิบเจ็ดบอก
ประมาณนี้ครับ
ป้าเท่า
ซ้ำๆผมนี่แหละ
เท่าซ้ำไพนุ่มเลยตัวนี้
อย่าใส่ครับมาเถาครับมันเจ็บจีด
มันเป็นไหนเขาผู้สาวผู้สาวเป็นยังไง
โอ
มันปวดขาปวด้แข้งบ่
ยอย่าไปถามครับ
ขามันปวดบ่คือข่อยบ่ข่อยคือปวดขาแท้
บ่ปวดเนี่ยผมน่ะทุกอย่างดีเบิร์ดครับบ่ปวดขา